ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติสวัสดีค่ะ ระบบกำลังโอน
สวัสดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งจังหวัดบึงกาฬครับมีแจ้งเหตุเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพอดีอยากจะแจ้งเหตุนะคะ พอดีเมื่อคืนนี้ไม่อยู่บ้านนะคะ
ครับ
กลับมาแล้วพอดีบ้านโดนงัดนะคะทรัพย์สินหายไปหลายอย่างเลยค่ะ
อ๋อบ้านโดนงัด
ค่ะ
มีทรัพย์สินเสียหายเนาะครับ
ค่ะ
เอ่อ ที่บ้านเลขที่อะไรครับ
หนึ่งสองห้าหมู่สองตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลค่ะ
หนึ่งสองห้าหมู่สอง
ค่ะ
บ้านที่หมู่บ้านอะไรครับ
บ้านศรีวิไลค่ะ
บ่อศรีวิไล
จังหวัดบึงกาฬค่ะ
วิไลเนาะ
ค่ะ
เอ่อ ตำรวจมีทรัพย์สินอะไรเสียหาย
หลายอย่างค่ะ
หลายอย่างอยู่เนาะ
ค่ะ
เอ่อ มีร่องรอยการงัดการอะไรเนาะครับ
มีค่ะมีงัดหน้าต่างค่ะ
อาจารย์จะเพิ่งไปเอ่อนั่น แต่ต้อง ต้องรอยมากนะนะครับเดี๋ยวให้
ค่ะ
ทางร้อยเวรไปตรวจอะไรที่พิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
เอ่อ บ้านเลขที่หนึ่งอ่าพิกัดนี่อยู่อยู่ตรงไหนที่สังเกตง่ายๆครับ ใกล้กับใกล้กับ
อยู่ใกล้ใกล้กับปั๊มน้ำมันนะคะ
ใกล้ ปั๊มปั๊มน้ำมันอะไรครับ
ปั๊มน้ำมันของ นี่ค่ะตรงข้ามกับ ยูเนียนนะคะ
ตรงข้ามอะไรนะครับ
ไอสหกรณ์ยูเนียนนะคะสหกรณ์เครดิตยูเนียนค่ะ
ยูเนียนนะตรงข้ามยูเนียน
ค่ะ
สหกรณ์ยูเนียน ครับ ครับขอชื่อผู้แจ้งนะครับ
นางสาวอัมพรเศรษฐวงศ์ค่ะ
พรนะครับผมครับเดี๋ยวจะแจ้งทางท้องที่ตำรวจท้องที่ออกตรวจที่เกิดเหตุให้นะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ